ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ SEMI LAB นะครับ คลิปต่อเนื่องนะเกี่ยวกับในส่วนของ ไอ้เจ้าตัวแผ่น Solar Cell นะครับ แผ่น Solar Cell ที่มากับชุดเนี้ย ชุดโคมไฟ Solar Cell แบบเนี้ย นะครับ อ้างอิงชุดนี้ก็แล้วกันนะครับ ตามรุ่นตามยี่ห้อนี้นะครับ โคมไฟ Solar Cell นะครับ มันใช้โคมไฟ มันใช้แผ่น Solar Cell เนี่ย กี่โวลต์กันแน่นะครับ กี่โวลต์กันแน่นะคราวที่แล้วคลิปที่แล้ว นะที่ผ่านมาผมได้วัดนะครับ มันเป็นแรงดันที่ใช้งานนะครับ ทีนี้ผมได้ลอยสายออกนะครับ ตรง S ลบนะครับ นะแล้วก็จะวัดเทียบกับ S บวกนะที่จริงผมวัดแล้วแหละได้ที่ 5 โวลต์นะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่มีเวลาดูต่อเนาะ สรุปให้ก็แล้วกันที่ 6 โวลต์นะครับแผ่น Solar Cell เนี่ยจ่ายมาที่ 6 โวลต์เพื่อเลี้ยงวงจร นะเพื่อใช้ในการชาร์จนะครับ สำหรับการ วัดนะครับ ผมจะต่อ S ลบนะครับ S ก็คือโซล่าเนาะ ที่มันจะเขียนเอาไว้ที่บอร์ดนะครับ นะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะวัดเทียบกับ S บวก นะครับแรงดันที่ได้ก็คือ 6 โวลต์นะครับที่ 6 โวลต์นะ แผ่น Solar Cell เผื่อท่านไหนแบบอยากจะเพิ่มนะครับ อัตราการชาร์จกำลังการชาร์จนะครับนะจะใช้แผ่น Solar Cell ที่แรงดันเท่าไหร่นะครับตัวนี้จ่ายมาที่ 6 โวลต์นะครับนะ วัดให้ดูอีกครั้งนะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ที่ 6 โวลต์นะครับคง หายคลายสงสัยได้นะครับขอใช้คลิปนี้นะเป็นการอธิบายเป็นการตอบคำถามก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่อาจจะสงสัยนะครับว่าโคมไฟ Solar Cell พวกนี้นะครับรุ่นนี้เขาใช้แผ่น Solar Cell ที่แรงดันกี่โวลต์นะครับนะโวลต์โอเคนะครับเท่ากันหากเรามี กำลังที่จะ เพิ่มนะครับกำลังทุนทรัพย์ที่จะเพิ่มก็ หาเพิ่มมาแต่ว่าแรงดันควรอยู่ที่ 6 โวลต์นะครับเพราะว่ามันจำกัดด้วยวงจรนะครับส่วนกำลังวัตต์นั้นนะถ้าวัตต์เยอะมันก็จะเต็มเร็วนะครับเต็มมันก็จะตัด การชาร์จของเขาเองนะครับนะผ่านวงจรภายใน นะก็ประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลให้สำหรับท่านสมาชิกช่อง SEMI LAB แล้วก็ผู้ที่สนใจใฝ่รู้เกี่ยวกับโคมไฟ Solar Cell นะครับ